ก็ไปนั่งสองคนเลย เอาแฟนคลับเข้าสู่ อ่ะแฟนคลับย้ายเข้าสู่มา
เอาของละ กระเป๋าเอาของไว้นี่ก็ได้นะ
แต่คุณรู้สึกว่าเจ้าคุณธงชัย ดีกว่า ผมเลยคิดว่าเอาคุณออกเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่เลยที่ก็ไม่ตกใช่ไหมล่ะ ขนาดย้ายเวลา
เอาไว้เหมือนเดิมเลย
เอาไว้ที่เดิมนั่นแหละ
รู้สึกใช่ไหม รู้สึกไหม
ขอโทษนะคะ
เนี่ยเขาจะถ่ายด้วยนะเดี๋ยว
อ้าวนี่นะครับกลับมากับแฉ
นี่ฉันว่ากลับบ้านไปอาบน้ำแล้วเนี่ย ตายแล้ว
มาจากประเทศจีน เธอเป็นอุ้ยตายนางดีใจ
ร้องไห้เหรอ
อุ้ยตาย
You happy ไหม You very happy ไหม Happy happy โอเคเราจะพูดแค่นี้แหละ
ไหนคนไหนมาจาก China อีก
ไหน China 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 China
นี่ด้วยนี่ด้วย
นี่ China China ไหม China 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 เอาไป China
ไม่ครบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเราขยายเวลาไปจนถึงตี 1ของวันนี้ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เรารออยู่
ตี 1
สามารถส่งมาได้ทั้งอีเมลนะคะ แล้วก็รวมถึงหรือจะส่งมาที่ตึก
เรา Hot Wave Music Award เป็นตี 1นะฮะคุณผู้ชมครับ แน่นอนอยากจะบอกอะไรกับคนประเทศจีนหรือกับแฟนคลับทุกคน
มาฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับทั้งสองคน
จริงๆก็อยากจะบอกขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับทุกๆคน แล้วก็สำหรับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้คริสกับสิงห์มาจนถึงทุกวันนี้
ครับขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาไกลด้วยครับเพราะว่าแฟนๆบางคนเนี่ยบินมาที่จีนมาหาเราแค่วันเดียวครับแล้วก็
ไปบินที่ไทย
บินที่ไทย บินจากจีนมาเมืองไทย
บินจากจีนมาเมืองไทยครับแล้วก็มาหาเราแค่อีเวนต์เดียวแล้วก็บินกลับทุกครั้งเลยครับ
โอ้ยตายแล้วเห็นไหม
เนี่ยครับอย่างตรงเนี้ยคือขาประจำนะครับ
ขาประจำ
คือมาทุกครั้งแล้วก็บินกลับมาทุกครั้งแล้วก็บินกลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ปลื้มใจแทนกันเลยอะเนาะ
โอ้ตายแล้วอะไรนะน่ารัก เออ ทำไมเธอ
Speak Thai speak Thai speak Thai หนูจ่ายเงินมาด้วยค่ะ money money money
วันนี้นะขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เข้ามาอยู่ในฉากนี้ เดี๋ยวเราให้คุณถ่ายรูปกันให้เต็มที่เลยโอเคป่ะ โอเคนะ
ผมก็เพลงครับมีหวังบอกสิ้นสุดครับ หมดแล้วนะครับสามารถดาวน์โหลดเป็นริงโทนได้แล้วนะครับที่ดอกจัน 1 2 3 2 3 2 3 หรือ JOOX Music Application หรือ iTunes Music Application ก็ได้ครับ
แล้วนางดีใจนางดีใจมากเธอ
Happy happy
โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะ
เกินกว่านี้เหรอพรุ่งนี้พี่ไปงานบวช